สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะการแพทย์8นาทีนะฮะวันนี้มาตอบคำถามประจำ สัปดาห์ ประจำวันโอ้ไม่ถึงกับสัปดาห์นะ แล้วก็แน่นอนฮะเราเปิดทุกแพลตฟอร์มนะ เดี๋ยวขออนุญาตกาง อุปกรณ์ก่อนนะฮะ โอเค โอเค สักครู่นะฮะ ภาพและเสียงชัดไหมนะท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะ บอกกันหน่อยนะครับ ชุบ no โอเค เรียบร้อย โอเคตอบคำถามประจำวันนะฮะเริ่มแล้วนะ ท่านใดเข้ามาแล้วบอกหน่อยนะวันนี้มา เร็วเพราะว่าตอน 1 ทุ่มนะฮะจะมี
คนไหนที่ต้องผ่าคลอด
อ้าวเดี๋ยวนะฮะ
ควรดูคลิปนี้เลยนะ
ทำไลฟ์ทางการแพทย์นะฮะก็ นั้นก็ตอบคำถามของประชาชนก่อนนะฮะแล้วค่อยไปทำกับของคุณหมอเนาะโอเค ดังนั้น ท่านใดตอนนี้มีคำถามนะฮะ ถามมาได้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าขึ้นหรือยังนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะฮะขึ้นหรือยังนะครับ ถ้าขึ้นแล้วบอกกันหน่อยนะฮะโอเค น่าจะขึ้นแล้วนะฮะน่าจะขึ้นแล้ว โอเคเดี๋ยวนะ ว้าว นี่เลยอ่ะแหมพอเรามีขาตั้งใหม่นะฮะ ก็ดูไฉไลกว่าเดิม โอเค ขาตั้งใหม่เป็นยังไงบ้างฮะ TikTok ฮะภาพนี้โอเคไหมสูงไปต่ำไป นะครับบอกกันหน่อยมีคนถามมาแล้ว มีเลือดออกตอนเข้าน้ำนิดเดียวแต่ วันถัดมาประจำเดือนมาเริ่ม ตั้งแต่วันเดี๋ยวนะแบบนี้เริ่มนับวันแรกเลยไหมแหมเป็นคำถามที่ดีฮะคือ ก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีข้อ เขาเรียกว่าอะไรนะคำนิยามเป๊ะขนาดนั้นก็เพราะมันเหลื่อมกันนิดเดียวบางคนบอกคุณหมอเที่ยงคืนน่ะจะนับยังไงดีนะฮะ หมอเนี่ยเพื่อความจำง่ายของตัวเองนะฮะบอกว่า มาหยดแรกนับเลยนะฮะเพราะว่าบอกว่าถ้ามาเต็มแผ่นแล้วค่อยนับคุณหมอ แหมมันก็เหลื่อมๆอ่ะ เขาจะแบบมาก่อนนิดๆหน่อยๆ2วันแล้วค่อยแบบมาเต็มๆอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้น วิธีนับของตัวเองก็นับวันที่มาหยดแรกนะฮะนับวันที่1คืออย่างนี้มันไม่เหลื่อมกันมากเท่าไหร่นะครับนะเรื่องของปริมาณเนาะ โอเคคุณแม่ตรวจเจอมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกรักษายากไหม ก็ขึ้นอยู่กับระยะครับนะถ้าเป็นระยะน้อยๆเนาะก็ รักษาแล้วผลการรักษาค่อนข้างดีนะฮะนะผลการรักษาค่อนข้างดี ที่สำคัญคงต้องมาติดตามการรักษาตามนัดนะครับนะ ฉีดยาคุม3เดือนกับ1เดือนแบบไหนดีกว่ากันนะแม่น้องออกัสก็ มีข้อดีข้อเสียคนละอย่างนะฉีดแบบ1เดือนเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนตัวรวมนะครับประจำเดือนก็จะมา แต่ถ้าเป็นแบบ3เดือนฉีดทีนึงเนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมนเดี่ยวนะ เป็นกลุ่มเมทอกซีโปรเจสเตอโรนอะซิเตตนะครับ ก็ ข้อดีก็คือ3เดือนเจ็บทีนึงไงราคาถูกกว่าด้วยนะครับข้อเสียก็คืออาจจะมีกระปิดกระปอยได้รวมไปถึงน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นได้นะครับบางคนก็ไม่ชอบเนาะ อ๋อ คลิปที่คุณหมอลงไว้เรื่องเข็มสลายเนื้องอกมี ที่ไทยไหมมีฮะมีแต่ที่โรงพยาบาลไหนบ้างเนี่ยหมอไม่แน่ใจอ่ะนะครับนะไม่แน่ใจแต่ว่า ของโรงพยาบาลที่หมออยู่เนี่ยมีฮะมีสามารถทำได้เนาะ คุณหมอคะหยุดกินยาคุมประจำเดือนจะมาตอนไหนครับปกติก็ ภายใน1เดือนอะง่ายๆอย่างนี้ภายใน1เดือนประจำเดือนก็จะมาฮะ เพราะว่าพอเราหยุดทานยาคุมเนี่ยความสามารถในการ ตกไข่เนี่ยจะกลับมาทันทีนะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้ฮะ2สัปดาห์ถึง1เดือนเนาะ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะยังไม่เคยติดตามการลืมโฆษณาตัวเองนะฮะประชาสัมพันธ์ตัวเองนะสวัสดีทุกท่านนะผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ครับเป็นสูตินรีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์และก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชนะฮะ เป็นหมอสูเนาะดูเรื่องของสุขภาพสตรี คนท้องวัยทอง มีบุตรยาก เนื้องอกที่ตัวมดลูกช็อกโกแลตซีสต์ปวดประจำเดือนเมนมามากเมนมาน้อยเมนไม่มาเลย PCOS เนอะ การคุมกำเนิดการวางแผนครอบครัว นะฮะเรื่องของ HPV เป็นต้นตกขาวผิดปกติอันนี้ก็จะเป็นโรคที่ เราดูแลอยู่นะครับ เดี๋ยวนะฮะ เลื่อนขึ้นก่อน ขอบคุณทุกท่านนะที่กดติดตามกันนะฮะ รบกวนท่านที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามกันหน่อยนะฮะนะ หลังประจำเดือนหมด2วันมีอาการปวดหน่วงๆแบบนี้ไข่ตกไหมคะโอ้ไม่ใช่ครับไข่ตกก็กลางรอบครับเนาะ ติ่งเนื้อในโพรงมดลูกเกิดจากอะไรคะโอ้เป็นคำถามที่ดีนะ สาเหตุ 100% เนี่ยยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าก็จะมีปัจจัยเสี่ยงอยู่เช่น ในคนที่ ได้รับยากลุ่มทามอกซิเฟนอย่างเงี้ยอันนี้เพิ่มความเสี่ยง นะครับ คนที่เคยเป็นติ่งเนื้อในโพรงมดลูกมาแล้วมีโอกาสกลับเป็นซ้ำสูงขึ้นนะเมื่อเทียบกับคนทั่วไปนะครับ ส่วนว่าติ่งนี้เนี่ยมี ความเชื่อมโยงกับฮอร์โมนหรือเปล่านี่ก็บวกลบนะฮะบวกลบ เพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยติ่งนี้ก็สามารถ เจอในคนวัยทองได้นะครับ ส่วนการป้องกันตามข้อมูลที่หมอทราบนะไม่มีครับไม่มีโอ้รบกวนทุกท่านที่เข้ามาเจอกันนะฮะฝากกดหัวใจให้หน่อยนะครับนะกดหัวใจกดไลค์รัวๆนะฮะกดไลค์รัวๆ TikTok บอกว่า ต้องให้กดหัวใจนะฮะเพื่อเปิดการมองเห็น นะครับ รวมถึงกดจอยกรุ๊ปได้นะฮะหัวใจสีส้มนี้กดได้เลยนะครับโอเค ขอบคุณทุกท่านนะฮะ อายุ 45 เกิดฉีดวัคซีนได้ไหมวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมฮะ ก็ฉีดได้นะครับแต่ว่าประโยชน์อาจจะไม่ได้มากนักเมื่อเทียบกับฉีดตอนเด็กๆ เพราะฉีดตอนเด็กๆอ่ะภูมิก็จะขึ้นสูงนะครับเนาะ แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามบอกงี้แล้วกันนะไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับ ฝังยาคุมมานานมีส่วนทำให้มีบุตรยากไหม มีบุตรยากเพราะว่าเราอายุเยอะขึ้นครับไม่ได้เกี่ยวกับการคุมกำเนิดก่อนหน้านั้นนะ ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยนะครับ คือพอเราฝังไปนานๆหรือว่าคุมกำเนิดอะไรนานๆน่ะจะ ฝังยาคุมใส่ห่วงคุมกำเนิด เมื่อเราอายุมากขึ้นความสามารถในการตั้งครรภ์ลดลงฮะ เนาะ ก็เลยเป็นเหตุนะทำให้เรามีลูกยาก ปวดเต้านมจี๊ดๆข้างเดียวเป็นประมาณ 3-4 วันหลังจากหายประจำเดือนอันตรายไหม ถ้าตามข้อมูลนะครับหมอคิดว่าไม่ได้อันตรายแต่ถ้าสมมุติว่าเรามี ความเสี่ยง มี ประวัติญาติบุคคลในครอบครัวเป็นนะครับนะหรือว่าอายุเยอะแล้วแล้วยังไม่เคยตรวจเต้านมเลยหมอแนะนำให้ไปตรวจนะครับนะ ถามทุกท่านดีกว่าที่อยู่นะตอนนี้นะฮะ ท่านใดอายุเกิน40แล้วยังไม่เคยตรวจมะเร็งเต้านมฮะ กด8มาบอกหมอหน่อยฮะ ท่านใด อายุเกิน40ไม่เคยตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมกด8มาบอกหมอหน่อยฮะ แอบดูฮะ ดูซิมีไหม ไม่มีเนาะแปลว่ามีอยู่บ้างนะฮะเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็ไปตรวจนะครับนะถึงอายุที่ต้องคัดกรองมะเร็งเต้านมแล้วนะครับนะ ติ๊ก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 นี่เปิดไล่ฮะ SS อันตรายไหมก็ต้องติดตาม นะฮะใช้คำว่าติด เดี๋ยวนะ SS โอ้ไม่เจอนานแฮะ อันนี้คุณหมอเขาทำ คอโปแล้วใช่ไหมฮะ อันนี้คุณหมอเขาทำคอโปแล้วใช่ไหมโอ้หมอไม่ค่อยได้ตรวจอะไรจริงๆลืมจริงฮะ ขอเปิดก่อนช่วงนี้โพยตารางใหม่เนี่ยฮะ ขออนุญาตเปิดนะจำไม่ได้จริงเดี๋ยวขออนุญาตเป็นการบ้านเนาะโอเค เป็นเนื้องอกขนาด4เซนในมดลูกแต่ทำไมโรงพยาบาลไม่ผ่าออกคะแต่ให้กินยาคุมแทนโอ้ขนาดอย่างเดียวไม่ได้เป็นข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดฮะ ไม่ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็ ที่หมอเพิ่งทำคลิปไปเนาะสำคัญสุดคืออาการนะฮะและเวลา4เซนเนี่ยก็ต้องรู้เพิ่มเติมเนาะว่ามีทั้งหมดกี่ก้อนนะครับแล้วก็ขนาดอยู่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับนะก็ต้อง ทราบให้หมดนะครับนะถึงจะบอกว่าจะทำการรักษายังไงแต่ที่สำคัญนะคืออาการนะ หมอคะฉีดมีนัดฉีด HPV เข็ม3แต่ท้อง ข้ามการฉีดวัคซีนไปก่อนครับนะ รอฉีดอีกทีหลังคลอด เป็นตกขาวสีน้ำตาลปนเลือด ตอนที่ประจำเดือนควร จะมาแต่ตอนนี้ประจำเดือนมาช้า9วันเกิดจากอะไรหู ต้องไปดูฮะสาเหตุเยอะเลยนะครับ ท้องก็ได้นะท้องแล้วก็มีภาวะเลือดออกอย่างเงี้ยมีได้เช่นเดียวกันนะ คุณนิตยาสวัสดีครับนะช่วงนี้คริสต์มาสมาร์เก็ตใช่ไหมฮะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงเนาะประมาณเที่ยงนะฮะโอเคเดี๋ยวรับโทรศัพท์นะฮะ โอเคฮะต้องไปทำ กิจกรรมแล้วฮะโดนตามโอเคขอบคุณทุกท่านฮะแล้วไงพบกันอีกที วันพรุ่งนี้การแพทย์8นาทีเพื่อความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณส่วนท่านใดมีคำถามส่งมาใน inbox ได้นะครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ